สวัสดีค่ะ ใครๆก็ไม่อยากมีพุงกันหรอกเนาะ โดยเฉพาะบางคนไม่ได้มีพุงอย่างเดียว สะโพกก็โตตามมา ต้นขาก็ใหญ่ น่องก็ทู่อีกด้วย วันนี้เปิ้ลมีวิธีง่ายๆ ที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ โดยเฉพาะพุงให้ยุบได้ภายใน สิบ วัน โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกาย ไม่ต้องใช้อาหารเสริมเลยนะคะ ตามมาค่ะ ก่อนจะเข้าคลิป อยากให้ดูรูปเปิ้ลกันสักนิดนะคะ เพราะตัวเปิ้ลเองก็ใช้วิธีนี้อยู่ตลอดเลยค่ะ จะเห็นว่าเปิ้ลไม่มีพุงจริงๆ และรูปร่างจะไม่อ้วนไม่ผอม มันจะเป็นไปตามโครงสร้างเดิมๆของเราเองค่ะ แต่ว่าเปิ้ลมีออกกำลังเสริมนิดหน่อยนะคะ แต่เรื่องออกกำลังไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ ถ้าเราอยากลดแค่พุง การออกกำลังก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักใน สิบ วันแรก อันดับแรกนะคะ เราจะไม่ทานแป้งขัดขาวค่ะ เราจะไม่ทานแป้งขัดขาวทุกชนิด รวมไปทั้งข้าวขาวด้วยนะคะ แล้วหันมาทานแป้งโฮลวีต ข้าวกล้อง ข้าวไม่ขัดสี ข้าวโอ๊ต หรือแป้งจากธรรมชาติอะค่ะ เช่น ข้าวโพด เผือก หรือมันต้ม หรือฟักทองนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แนะนำให้ทานแป้งแค่วันละมื้อนะคะ แล้วมื้อนั้นควรจะเป็นมื้อเช้า และปริมาณควรจะเพียงแค่ครึ่งเดียวของที่เคยทานในวันปกติอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราทานมื้อเช้า ร่างกายเราจะเอาพลังงานจากแป้งไปใช้จนหมดกว่าเราจะนอน ข้อสอง โปรตีน เราต้องทานโปรตีนให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราลดแป้งลง เราจึงต้องทานโปรตีนขึ้นมามากขึ้นจากปกติ เพื่อไปทดแทนแป้งที่เราลดลงไปนะคะ ในหัวข้อนี้เปิ้ลเปิดกว้างค่ะ ทานโปรตีนจากแหล่งไหนก็ได้ที่เราชอบตามสบายเลยค่ะ ตราบใดที่ไม่กระทบกับโรคประจำตัวด้วยนะคะ บางคนอาจจะทานนั่นนี่ไม่ได้เพราะว่าเป็นโรคประจำตัวอยู่ แต่ว่าขอนิดนึงว่าให้หลีกเลี่ยงไขมันจากโปรตีนค่ะ เช่นเราจะไม่ทานไขมันมากๆ เช่นหนังไก่หรือว่าหมูสามชั้น ทานได้นะคะ แต่ให้น้อยหน่อย ข้อสามนะคะ ผักค่ะ ผักเนี่ยเปิดกว้างมากเลย ให้ทานได้ทุกชนิดเลยค่ะ ตามที่ชอบ แต่เราควรจะทานผักให้หลากหลายนะคะ ทานผักให้หลายๆสี เน้นไปที่ผักสดหรือผักลวกจะดีที่สุดนะคะ ถ้าต้มก็อย่าต้มนานนัก เพราะว่า วิตามินและเกลือแร่มันจะหมดไปนะคะ ผักเนี่ยทานไปเลยค่ะ ไม่มีข้อจำกัด ทานเท่าไหร่ก็ได้ที่ที่เราอยากทานนะคะ ข้อสี่ ช่วงนี้งดทานของทอดชั่วคราวก่อนนะคะ ของทอดอาหารแปรรูปทุกชนิดควรจะงดค่ะ ถ้าเราอยากพุงแบนเร็วๆ ข้อห้า หยุดของหวานและตัดน้ำตาลออกชั่วคราวนะคะ ถ้าเราโหยจริงๆก็ให้หาน้ำตาลหญ้าหวานมาแทน หรือใช้เป็นลูกเกดอินทผลัมหรือน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ มาที่ข้อหกนะคะ ช่วงนี้เราจะหยุดทานนม หยุดทานครีมเทียมชั่วคราวนะคะ เราจะเลือกทานไขมันดีจากน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว อะโวคาโด นมอัลมอนด์ เมล็ดดอกทานตะวัน หรือธัญพืชต่างๆนะคะ ในหัวข้อนี้เราสามารถรับไขมันจากสัตว์ได้บ้างนะคะ เพราะถ้าเราลดแป้งน้ำตาลไปแล้ว แต่มีข้อแม้นิดนึงว่าต้องไม่ทานมากเกินไป เพราะถ้าเราทานมากเกินไป ใช้ร่างกายใช้ไม่หมด ก็ไปสะสมเป็นพุงป่องๆเราอยู่ดีค่ะ ท่านใดที่ติดกาแฟตอนนี้แนะนำให้ทานกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ลองเหยาะน้ำมันมะพร้าว หรือใส่นมอัลมอนด์ดูนะคะ ถัดมาข้อเจ็ดค่ะ หมวดของผลไม้ เราจะไม่ทานผลไม้ที่ที่มีน้ำตาลสูงหรือคาร์โบไฮเดรตสูงนะคะ ในตลาดผลไม้บ้านเราก็มีให้เลือกอยู่เยอะแยะ ลองไปดูนะคะ แต่นิดนึงเปิ้ลจะเตือนเรื่องส้ม ส้มเนี่ยเราไม่ควรทานน้ำส้มนะคะ เพราะน้ำส้มเนี่ย เอ่อ นอกจากไม่ได้กากใยแล้ว น้ำตาลยังสูงมากๆอีกด้วย เวลาทานส้มแม้จะเป็นส้มโอหรือว่าส้มเขียวหวานอะไรก็ตามแต่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าส้มน้ำตาลสูง ข้อแปด ระวังโซเดียมค่ะ โซเดียมเนี่ยไม่ได้มากับเกลืออย่างเดียวนะคะ มันจะแฝงมากับอาหารที่เราคิดไม่ถึงอีกหลากหลายชนิด เช่น น้ำจิ้มต่างๆ อาหารแปรรูปต่างๆ และรวมทั้งอาหารรสจัดทั้งหมดที่เราชอบทานกัน ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ น้ำพริกกะปิ ปลาร้า แม้แต่ในน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวก็โซเดียมสูงมากๆเลยค่ะ เราจะชินที่จะปรุงรสชาติในก๋วยเตี๋ยวมากขึ้นถูกไหมคะ ถ้าช่วงนี้ป้าแนะนำว่าให้ทานก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ เราไม่ต้องปรุงจะดีที่สุด ถัดมาข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อเก้า น้ำสะอาดค่ะ เราต้องทานน้ำสะอาดทั้งวันนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราควรจะทานน้ำให้ได้ หนึ่งลิตรครึ่งถึง สองลิตรครึ่ง แล้วแต่รูปร่างของแต่ละคน แล้วก็การใช้ชีวิตในแต่ละวันของแต่ละคนด้วยนะคะ วิธีทานน้ำที่ถูกต้องนี่คือค่อยๆจิบค่ะ จิบตลอดวันค่ะ ครั้งละครึ่งแก้วก็ได้ หรือหนึ่งแก้วเล็กๆนะคะ แต่อย่าทิ้งช่วงแล้วก็มาทานนานๆ แล้วก็มาทานทีละ สองสาม แก้ว อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เราควรจะจิบน้ำตลอดวันค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองกลั้นใจทำดูค่ะ สักสิบวัน เราจะเห็นผลอย่างที่เรานึกไม่ถึงกันเลยทีเดียว แล้วถ้าใครเก่งสามารถทำต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆ สิ่งที่จะได้มาเป็นของแถมคือน้ำหนักจะลดลง ผิวพรรณจะดีขึ้น หน้าตาจะสว่างไสวขึ้น และสุขภาพเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ ยามตื่นนอนเช้าขึ้นมา เราจะรู้สึกเลยว่าเราเฟรชชี่ สดใส มีพลังที่จะไปทำอะไรในวันนั้นได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ขับถ่ายยาก ควรจะใช้ยาถ่ายเสริมนะคะ ไม่ต้องกลัวยาถ่ายค่ะ เปิ้ลนี่ทานยาถ่ายมาเป็น ยี่สิบ ปี ไม่เป็นไร เรายังสามารถถ่ายเองได้ในธรรมชาติ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทุกครั้งที่เราต้องการถ่าย คือคนที่ทานกากใยมากๆเนี่ย ร่างกายมันจะขับถ่ายได้เองอยู่แล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยการขับถ่ายมันไม่สมบูรณ์หรอก ถ้า ถ้ามีก็คงจะน้อยมากอะนะคะ ทีนี้เราก็ควรจะใช้ยาถ่ายเสริม เราไม่ควรมีของเสียตกค้างในลำไส้นานนะคะ เกิน สาม วันนี้เป็นว่าอันตรายละ คุณมะจะถามหาเอาได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทำได้ตลอดรอดฝั่ง และเป็นคนที่มีสุขภาพดี พุงแบนกันทั่วหน้าค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ